พี่ประเวศสวัสดีคุณบุญจันทร์ คุณอาจารย์ชนีนาถสวัสดีคุณวิไล ชายจอยสวัสดีครับแม่บุญจันทร์ มือหอบมือโจมเด้อครับเด้อ เบื้องแยงครับเพลงแบ่งปันกันคือเก้าครับผมรักรัก love love ทุกคนทุกท่านพุธเสาร์สองดวงใจบุตรว่านี่ หูจักจำนี่แหละถ้าเรากดหัวใจให้กันเนี่ยมันสิรู้จักเลยคนเข้าคนออกคนอยู่นี่ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับผม คุณภาวนีเข้ามาสวัสดีจ้าสัน สวัสดีจ้าน้องล่า สวัสดีครับพี่น้องปองป่ายสุภูสุคน สวัสดี Facebook สวัสดี AI สวัสดีชาวครีเอเตอร์ทั่วโลก มาให้กำลังใจครับผม <coughs> ขอให้มีคลิปแตกแสนแตกล้านเดินทางปลอดภัยจ้าคุณลำพันธ์สวัสดีไม่ทันแล้วชายจอยก็สวัสดีพี่น้องเข้ามาเลย <laughs> ทักทายกันแล้วเลยเศร้าได้ไหมเนาะอาจารย์ชินีนาถให้ หัวใจมาแล้วพี่ต้อยด้วยจ้าน้องนันก็สวัสดี คุณเสือและ ไอ้จิ๋วใหญ่จ้าเพื่อนสวัสดีควบเดยววินก็ไม่ทันแล้ว <laughs> แต่คุณไม่ทันนะมาตลอดแต่คุณเชื่อมต่อช้านะอบรมแล้ว <coughs> เพื่อนวิไลสวัสดีเนอะมาบ่เอิญ สิปิดประตู <laughs> เพื่อนลำพันธ์สวัสดีค่ะคุณบุญจันทร์ <coughs> ไอเสือก็มาปิดเพื่อนมาสันโอเคจ้าเมื่อเวลาก็ได้โอ้50แล้ว <coughs> ใกล้แล้วใกล้แล้ว คุณพี่พันธ์ คุณใจไม่ได้สวัสดี คุณอุไรวัน คุณอุไรวันก็ริรีวิวขอบคุณมากมายจ้า พี่แวศิลักษ์ สวัสดีค่ะน้องชายจ่อยคนหล่อจ้า ไอ้จ่อยก็สวัสดีพี่แววเป็นอันนี้ครับผมว่ากับทักทายกับผู้หญิงผมก็จะจ้าจ้า คุณบุญส่งมาแล้วสวัสดีครับขอบคุณมากพี่แดงส่งมาก็ทักทายจ้า คุณเสือ คุณเสือร้องไห้ปานัทก็สวัสดีค่ะพี่เสือ ครับอยู่ได้แล้ว คุณสงกรานต์สวัสดีอาจารย์สถิตเด้อ ไปอยากฟังแร่อยากฟังลำเลยไปหาอาจารย์เดี๋ยวจะอ่านทันคือเจ้าเพื่อนวิไลสวัสดีคุณจิราพร คุณกนกพรสวัสดี คุณวิไลคุณอาจารย์ชนีนาถทักขวันสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับนะจ้าขอบคุณมากมายถ้าอ่านผิดก็ เด้อ มาแล้ว <coughs> กำลังรับชมยังไม่เอ่ยก่อนหรอก <laughs> น้องนันก็สวัสดีอาจารย์สถิตเด้อจ้าเด้อ ไอเสือคนรอกำลังรับชม สวัสดีแม่บุญจันทร์จิราพรสวัสดีนะคะ ไม่ทันแล้ว <coughs> แม่บุญจันทร์สวัสดีส่งกำลังใจจ้าคุณชินแล้วก็เข้าไปห้องไลฟ์แต่ละท่านเราก็ กดหัวใจให้ เราก็จะได้รู้จำนวนด้วยอันดับแรก แต่จะได้ นานๆทีผมจะได้ไปหาเราผมก็ได้ <laughs> มาส่งกำลังใจค่ะขอบคุณมากมายจ้า จ้าพ่อดีดีไลฟ์ประชาเด้ง อย่างโน้อ่าน <laughs> อย่าง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับผมไอเสือก็ กดให้ตั้งแต่เข้ามาแล้วครับขอบคุณมากมายครับ แม่ทวินสวัสดีซื้อแล้วชื่อในโปรไฟล์มอมซาซาแต่ก็ คุ้นเคยกันแล้วก็รู้จักเพิ่นในนาม อาจารย์ชนีนาถสวัสดีคุณกนกพรคุณบุษบาสวัสดี นะคะอาจารย์ชนีนาถอาจารย์ชนีนาถสวัสดีน้องจีจีคุณจีจีสวัสดี คุณพี่พันธ์ คุณใจมันได้สวัสดี คุณอุไรวัน คุณอุไรวันก็ มาให้กำลังใจครับผม <coughs> ขอให้มีคลิปแตกแสนแตกล้านเดินทางปลอดภัยจ้าคุณลำพันธ์สวัสดีไม่ทันแล้วชายจ่อยก็สวัสดีคุณสงกรานต์สวัสดีคุณ พี่ถวันพี่ทวินมา ชายจ่อยสวัสดีครับคุณทวิน ไอเสือก็สวัสดีครับพี่เปลือกข้าวอาจารย์พรดาก็ไม่ทันแล้ว คุณลำพันธ์สวัสดีคนใจมันได้เดี๋ยวจ้าเด้อชายจ่อยก็สวัสดีพี่เสือไอเสือก็สวัสดีเจอแล้วเจอแล้วตาเอตาเอชายจ่อยนั้น พี่คนรอง กอดกอดทุกคนนะครับพี่แวสุรักษ์สวัสดีคุณสงกรานต์สบายดี ทักทายนะครับคุณภัควาน ทุกคนก็จับมือเอากันเด้อครับเด้อ ได้มอมซาซ่า <laughs> ขอบคุณมากมายเด้อครับเด้อ ขอบคุณพี่น้องปองป่ายบทิมบป้า <coughs> สวัสดีครับ เอื้อนพี่ทวินก็ได้แม่ทวินก็ได้แต่อยากให้เพื่อนนุ่มขึ้นกับพี่ ทวินนั่นแหละ ขอบคุณมากมายเลยครับ ดีใจมากเลยครับผม ขอบคุณในน้ำใจงามๆจากทุกคนทุกท่านพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน จะเป็นอย่างเนาะ นี่คือเป็น พรดาอาจารย์พรดา เพิ่นเป็นครูอยู่นครพนมครับ คนใจมันได้ก็สวัสดีเพื่อนๆในห้องนะจ๊ะ <coughs> น้ำใจงามเด้อเดินทางปลอดภัยครับผมขอมีคลิปแตกแสนแตกล้านจ้า มาแล้วคุณกฤษณาจำได้เฉย <laughs> ขออาเสือก็สวัสดีครับคุณชยาภาพี่ประเวศสวัสดีคุณลำพันธ์ไอจอยก็ไม่ทันแล้วพี่อลีสวัสดีค่ะคุณบุษบาคุณลำพันธ์สวัสดีคุณ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับคุณพรก็สวัสดีทุกคนรอบห้องนะคะ จับมือเอากันเด้อพี่น้องเด้อไอเสือก็สวัสดีครับ คุณพรขอบคุณมากมายจ้าไอเสือก็สวัสดีคุณลำพันธ์คนสวยพี่ลำพันธ์ น่าจะเป็นพี่แน่ๆแหละคุณลำพันธ์เป็นน้ำใจงามเด้อเดินทางปลอดภัยครับผมขอมีคลิปแตกแสนแตกล้านจ้า มาแล้วคุณกฤษณาจำได้เฉย <laughs> ก็ผมแค่3 มื้อ พุธเสาร์อาทิตย์ครับผม พี่ประเวศสวัสดีน้องนันเพื่อนวิไลก็ bye bye เพื่อนขอให้ผ่านเร็วๆเข้าไปในห้องเราก็ได้ยินเราว่าน่ะได้ยินเราแล่โอ้แล่ม้วนขนาดเลย ได้ยินนิดเดียวนึง คุณเสือก็สวัสดีคุณสถิตครับผม พี่แดงสองเทศอะไรผมคืออ่านประทันนะ <laughs> โอ้ยโทษโทษโทษ คุณลำพันธ์สวัสดีคุณพี่ประเวศชายจอยสวัสดีครับคุณกนกพรลันลา ก็ขอให้มีคลิปแตกแสนแตกล้านนะจ้าเด้อเพื่อนวิไลก็สวัสดีจ้ากอดจ้า อาจารย์ชนีนาก็สวัสดีนะคะน้องป้านัทก็สวัสดีคุณ คุณบรรณาถก็บายค่ะเจอ่อนก็สวัสดีนะคะ คุณ ภาวินีคุณ1 ชั่วโมงท้วน จาก1 ชั่วโมง2 นาที3 นาทีประมาณนี้เนาะพี่น้อง เพื่อน้อยหลายกับบุยากคุณบรรจันทร์เครื่องร้อนพิมพ์ไม่ค่อยได้จ้าโอ้โอเคจ้า ก็ ถ <coughs> อยออกก่อนก็ได้จ้า คุณลำจ้าพ่อดีดีไร้ประชาเด้ง อย่างโน้อ่าน <laughs> โอ้ยใหญ่ขาย เพื่อนวิไลก็ไม่ต้องหลอก ไม่ต้องหลอกลวงคนอื่นเหมือนสันเด้อ ครับผม คุณเสือก็เห็นแล้วจะอ่านทันคือเจ้าเพื่อนวิไลสวัสดีคุณจิราพร คุณกนกพรสวัสดี คุณวิไลคุณอาจารย์ชนีนาถใจให้อยู่จ้าขอบคุณมากมายจ้าชายจ่อยสวัสดีครับคุณข้าว คุณเปลือกข้าวเนาะโอ้ มาถึงมาข้าวเปลือกอยู่เลย จ้าพ่อดีดีไร้ประชาเด้ง อย่างโน้อ่าน <laughs> โอ้ยอย่างมัมซาซ่า ขอบคุณมากมายเด้อครับเด้อ ขอบคุณพี่น้องปองป่ายบ่ทิมบ่ป้า <coughs> ไอ้นอกเข้ามาคนแรกโอ้ยยัน พี่แดงคนโก้อยู่เข้ามาคนแรก ตอนอยู่ห้องนี้ไล่เพิ่นไปเลยอบรมเรียบร้อยแล้ว <coughs> อบรมแล้วบ่มา แต่อาจสิลอยไปห้องอื่นเนี่ยบ่จักอะไรก็ได้ขอบคุณมากมายจ้า ว่าจะใช้อยู่เข้าไปหาอยู่มันไม่ถูกใจ แดงก็แดงเกิน แจ้ง บัดนี้แจ้งแล้วบัดนี้ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน <laughs> น้องนันก็สวัสดีพี่แววค่ะไอเสือสวัสดีครับพี่แวว คุณสงกรานต์สวัสดีพี่ใบนาดคุณใบนาดสวัสดีก็ไม่ทันแล้ว <coughs> ขอโทษขอไปด้วยครับเด้อคุณกนกพรสวัสดีคุณพี่แววศิลักษ์เด้อ ก็ไม่ทันแล้ว <coughs> ขอโทษขอไปด้วยครับเด้อคุณกนกพรสวัสดีคุณพี่แววศิลักษ์เด้อ มั่นใจว่าเราหล่อไม่ใช่ไม่ต้องใช้ท่าน <laughs> ก็อยากให้มันดูดีคักนี่แหละพี่แดงเอ้ยไอจอยประสบโชคไม่ทันแล้วพี่แววศิลักษ์สวัสดีน้องนันพี่แววศิลักษ์สวัสดีทุกท่านนะครับพี่แววศิลักษ์สวัสดีคุณกฤษณาคุณเราน้องบี คุณ คุณมันได้ก็สวัสดีไม่ทันแล้วน้องบีก็สวัสดี ท่านมาเราดีใจท่านจากไปเราคิดถึง เบิ่งแยงฮักแพงแบ่งปันกันคือเก้าพี่น้อง สวัสดีขอบคุณมากมายเลยจ้าคุณกฤษณา <coughs> ผมก็ได้ไปเยี่ยมห้องคุณกฤษณาอยู่สองชายจอยชายจอยสวัสดีพี่แวว พี่ทวินสวัสดีอาจารย์สถิต